เราไปจอดหน้าบ้านอะไรก็ได้นะปะ ขอเช็คกันนะ กันด้วยนะกันปลาด้วย
พวกเขาลงมาแล้วเนี่ย
แค่ทำมันถือปืนจริงเลยเฮีย
มีพวกเขาอยู่
แต่ไม่มีหรอกแต่กูไม่มีปืนหรอก
ข้างบนมีข้างบนมีข้างบนข้างบนพี่ยังจุกดิ
เรียบร้อยสิ
ไปเล่นกูไปเล่น
การได้แล้วใช่ไหมปะผมจะได้ชุบเขา
ยังเลย ยังรอยัง
ไม่เช็คดูเลยเหรอ
มันต้องชุบเหรอชุบป่ะถ้างานได้
ก็ตอนปาเข้าบ้านตอนเขาเข้าบ้านเขาก็ชุบพวกเรา
อ๋อโอเค ได้ละ ทำไมเวลาตีกันอะ ตีกันแล้วเข้าบ้านทำไมมันกูเข้าบ้านแล้วมันตื่นเต้นกว่าที่นู่นวะ โอ้โหเห็นสีดำๆกูคิดว่าแบบของดี ที่ไหนได้ ไปอีกหลังด้วยไปอะไรกูอยู่หลังนี้เฮ้ยมึงไม่ค่อยรู้ความนะเว้ย เออเออาแบบไอ้นี่กูคงไปได้นั้นกูออกไปเลยไหมล่ะ ฮะ ไอเวนกูงัดบ้านอยู่เนี่ย ว่าหลังเนี้ยออกดีเว้ย เป็นไร อย่างนี้พี่แหลม เอออยู่ในบ้านแท้ๆให้กูไปอีกหลังหนึ่ง กูจะไปยังไง โอ้ เฮ้ยมันเกลือขนาดนี้เลยเหรอวะ มันก่ำเหรอ ฮะ เนิร์ฟไดบอนเฮดอีกวะเนี่ย เฮ้ย บางคนร้อยกว่าหลังไม่ออกอะไรเลย จริงเปล่า นี่ไงยังได้มาแสนสองแสน นั่นแหละห้องน้ำมันชุ่มๆมันก็จะมีสปริง เฮ้ย คือมันอยู่ตรงนี้นะเว้ยน่ะ ฮะ น่ะ คือไม่อยู่ตรงนี้แล้วเมื่อกี้กูสะกิดไปแล้วแล้วมันเด้ง คือมันอยู่ที่เดิมเว้ย หายากๆใช่ไหม AD ไป อยากได้ ปืนก็ต้องถือปืน โอ้โห ต้องเปลี่ยนคนงัดลุงงัด เกลือเออ จริงนะเดี๋ยวเปลี่ยนคนงัดบ้างเดียวอ่ะ ให้คนอื่นงัดบ้างดีกว่า งัดมันก็จะ โอ้โห เกลือจริงนะเว้ยเนี่ย เฮีย หมดแล้วป่ะ6 กล่องอ่ะ หมดแล้วดีวะ เฮ้ยกูออกผิดหลังไปน่ะ ป่ะเกลือจัดไปอีกหลังวะ
หลังนู้นงัดไปแล้ว
เดี๋ยวลองให้คนอื่น
ได้หลังนู้นเรา
เออ
เอาหลังลงงั้นแล้วเหรอ
งัดอยู่ หลังนู้นเรางัดอยู่
ไอชุนงัดอยู่
โอเค
ไปดิไปดิไปเติมเพื่อน
ไปดูหลังกันมา
ป้าไปเก็บของก่อนป่ะ
ไปดิป่ะ แต่มีอะไรไม่เยอะหรอกมีปูนถุงหนึ่งมีแคปเดี๋ยวค่อยเอาให้น้องมัน ของงานดำน่ะ ได้เจมมาเจม
เขาไม่เยอะเขามีไม่ถึง10
เจมเป็นของงานดำป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เอาไงจะ
ไม่รู้ว่ะ
แต่มันน่าจะเก็บ
ให้ไปไหม
ไม่ต้องเก็บหรอกไม่ต้องเก็บหรอกเดี๋ยวเพื่อนเราเยอะ
หลุมแล้วนะ มันมาดูอ่ะ น่าจะมา
พอเรามีมีดมีไม้เรารู้สึกปิดไวขึ้นกันเยอะเนาะ
ใช่ใช่
ปากหลามไม่ไหวว่ะ
ต้องมีมีดเมื่อกี้ยังเห็นมีคนมีปากหลามอยู่เลยต้องมีทุกคนไวกว่านี้
นี่ยังไม่ถึงอาทิตย์เราก็แบบไอ้นี่ มีคนทักมาขอซื้อ NIS 40เองถูกไปเว้ย ไม่ขายได้55มีคนรับตอนแรกมีคนขาย70 50 55คนรับกำลังดี
55ก็ปล่อยเลย
เข้าไปแล้วที่ไหนพี่
โอเค ขอมันออกกูเข้ามา3หลังยังไม่ออกของบ้านเลยน่ะได้ของไอ้นี่เลยน่ะ
ผมว่านะเอาจริงๆนะบ้านมันน้อยเนาะ คนต้องการมันเยอะกว่าไม่เหมือนที่นู่น บ้านแม่งต้องมีสัก4 หลังแม่งจะได้นัว
ที่เนี่ยมันได้นัวถ้ามี4หลังมันไม่นัวกันหรอกมันแอบหลอยไว้2หลังน่ะได้นัวเลยล่ะ
มันเล่นหลายแก๊งนะพี่มีทั้งฮิโรชิมีทั้งแก๊งเนี่ย ดีกอะ
ลันจัด เป็นไงมั่งชวน เป็นไงมั่งอะ
เก็ตมาแล้วนะพี่เก็ต
โอเคครับ เฮ้ย มันค้างวะ
ธนาคารจะเล่นไหมพี่
เดี๋ยวไปดีป่ะไปลองเล่นกันดีกว่า
เน็ตดับเน็ตดับ
คืออะไรกัน
ธนาคารไปที่ไหนปะ
ธนาคารไหนก็ได้
ไฟหรือเปล่า
เอาจริงใครที่ยังไม่นอนอ่ะเดี๋ยวหลุมหน้าก็มาก็ได้ใครอยากไปพักผ่อนก็พักก็ได้นะจริงๆแต่ถ้าอยู่ก็มาช่วยกันด้วย พักก่อนก็ได้ วันนี้เหนื่อยกันละ